สวัสดีครับพบกับผมช่อง Big Diy Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ อุปกรณ์เช็คสายไฟขาดในนะครับจาก IC ne555 นะครับผม ครับ มาลองวัดกันเลยนะครับ ถ้าเสียงมันหายแสดงว่าสายมันขาดนะครับ ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยมี IC ne5555 นะครับผม1ตัว สายเช็ค1ตัวแล้วครับ ลำโพงบีท1ตัวนะครับ R100K 1ตัว ครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โดยการต่อ ขา2นะครับ นี่นะครับ นับขาของ IC นับทวนเข็มนาฬิกานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมจะใช้แค่ขา1ขา2ขา3นะครับแล้วก็ขา8กับขา6นะครับผม ขั้นแรกต่อขา2ก่อนนะครับ เป็นขาเช็คนะครับ เช็คสัญญาณนะครับ ต่อแล้ว ลำโพงนะครับวิธีดูขั้วนะครับมันจะมีบวกอยู่นะครับ ขั้วบวกนะครับมันจะเป็นขายาวนะครับ ต่อฝั่งเข้าขา3นะครับผม ต่อเสร็จแล้วขั้วลบต่อเข้าขา1นะครับ ครับ R นะครับ ต่อเข้าขา8นะครับ แล้วก็ขา6นะครับ ครับผม ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วก็ ใช้ ถ่านนะครับผม 3.7 โวลต์นะครับ ต่อเข้า ขั้วลบก็ขั้วลบฝั่งนี้นะครับ ขั้วลบต่อเข้าขา1นะครับผม ครับ ขั้วบอก ต่อเข้าขา8นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ห่างๆหน่อยนะครับขาเช็คนะครับ ครับผม
ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับ